น่ากลัวว่ะ เฮ้ยโดน ยางแตกยางแตก ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมี ข้อสงสัยอย่างหนึ่ง เวลาที่ผมเล่น พับ จี เนี่ย ผมจะเจอ สิ่งที่เรียกว่า Spike Trap หรือไอ้กับดักขัดขวางอะกับดักที่เอาไว้ดักรถอะ มันมีมาทำไม มันใช้จริงได้ไหม แบบสถานการณ์จริงๆ เราลอง เราเอามาใช้งานจริงได้ไหม วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะลองเอาแท็บนั้นอะ มาใช้ดูครับ
Yes.
ดูจากลายเครื่องบินเนี่ย ถ้าเราลงไมต้า หาไอ้แท็บไอ้กับดักขัดขวางให้ได้เนี่ย แล้วเรามาดักตรงสะพานเนี่ย ก็ดีนะ
Okay.
อะไรกันหาทั้งเมืองไม่เจอ อุ้ยอุ้ย เอาเรื่องนะครับคุณ เนี่ยเราได้หลายหลายคนเลยเนี่ย อุ้ยเออ จังดักเอ๊จากไหนเออ ฮะ ขึ้นไปได้ไงวะ พงบีบแล้วยังไม่เจอเลย แม้แต่อันเดียวเฮ้ยเจอแล้วหนึ่งโห โอ้โห เหมือนว่าเจ้าประทานพร หาอีกอันนะอีกอันหนึ่งขออีกอันเดียวก็พอแล้ว คืออีกอันหนึ่งมันเมคชัวร์ว่ามันจะเต็มถนนไง อันเดียวคือมันเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าโอ้โหเมืองนี้ของดีจริงโอ้โห สองอันแล้วเว้ยเอาละได้เวลา ทีนี้เรานอนก่อนวางแผนก่อนเลย มันเก็บได้ปะวะ มัน แล้วดู ถ้ามันเดี๋ยวขอดูมุมมองมันหน่อยดิ เอามองไม่ได้วะ มันถือถือแล้ววิ่ง เนี่ยตรงเนี้ย ทุกคนคิดว่าไง เอาแล้วไม่มีลางๆให้ดูเหรอว่ากลางแล้วจะเป็นไงอะ เอ้ยโอ้โห มันเก็บได้ปะ กลางแล้วกลางเลยเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ แล้วผมกลางไปแล้วอ่ะผมตัดสินใจเอาตรงเนี้ย ตรงนี้แล้วกันเอ้ยเอาไงดีวะ กลางแค่อันเดียวแล้วกัน <laughs> กลางแค่อันเดียวแล้ว กลางแค่อันนึงกลางแค่อันเดียวก่อนกลางแค่อันเดียวก่อนผมว่าอันเดียวอันเดียว น่าน่าจะได้อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมไปหลบ ไปสิ่งที่เราชอบทำที่สุดนะฮะเรียกว่า เราทำมาตั้งนานแล้วเราทำมาโดยตลอด แล้วเราก็จะทำมันต่อไปคือ รอฮะ รอให้ใครสักคนเข้ามาปลดปล่อยเราจากความทุกข์นี้ จะมีใครมาไหมอะ
เหงา นี่แหละเหงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยในคลิปเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเสียงผมเพราะว่า วันนี้ผม เสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยนะครับ มีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่ ผมเนี่ยค้นพบนะครับนั่นก็คือ ไอ้กับดักเนี่ยมันหายากมาก <laughs> มัน มันหายากมากในเวลาที่จะใช้มันเนี่ย มันหาโคตรยากเลย คือมันอันเดียวมันไม่พอครับอันเดียวเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเขาเรียกขวางได้ได้ทั้งถนน เนี่ยสะพานนี้เอาเขาขับนี่ดีกว่า เป็นกี่สกรูผ่านรถฮอกได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ มีซิดมีซิด เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิงมีคนยิงผม เอาว่ามีคนยิง อุ้ยเอ้า เดี๋ยวอย่าพึ่งขอร้องโหดีนะมีชุบตัวเอง อยู่ไหนวะ ผมเห็นแล้ว นู่นแล้วต้นไม้นู้น ไปแล้วเว้ยไม่อยู่หรอก ยิงใหญ่เลยนี่นอนอยู่เนินนี้ดีกว่านี่ เนียนเนียนแกล้งแกล้งวิ่งหนีแกล้งวิ่งหนีก่อนอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าอย่าตายนะอย่าอย่าเด็ดขาด วิ่งเฮ้ยมีอ้าวขับรถมาแล้วหรือเปล่าถ้าเงี้ย ขอใหญ่เลยเว้ยเอ้ยโหมีโอกาส ปุ๊บเขาขับรถ เจอเราเนี่ยคนที่ยิงเราโดนเราคอยดู น่ากลัวว่ะเฮ้ยโดน ยางแตกยางแตก เดี๋ยว เขายางแตกแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า <laughs> เอ้าใช่ปะวะ ผมไม่ทันมองอ่ะ ยางแตกเฮ้ยจริง <laughs> ใช่วะ ใช่ <laughs> โอ้โห ขับมาไล่เรายางแตกรถยางแตกหูเสียดายอ่ะตะกี้คือผมกะจะแบบ เขาเรียกอะไรลุกลุกขึ้นมาดูมาดูตรงนี้แล้วว่า เขาขับมาเป็นไงอะไรเงี้ย ยางแตก จะดูว่าเอ้ยเขาจะขับมาไหม ไม่ทันว่ะเขาขับมาก่อน เจ๋งว่ะดูดิทุกคนยางแตกหมดทุกล้อแล้วก็แบบ คือมันเคลื่อนที่ช้ามันก็โดนผมไง ก็ล่วงไปโอ้โห มาเคาะเราดีนะเรามีชุบตัวเอง เฮ้ย มีคนมา <laughs> มีคนมาจริง ผ่านจริง มันไม่ยอมขี่รถ แต่มันขี่ม้าทุกคน เฮ้ย ม้าโดนเป็นไรปะวะ หนึ่งสองสามอ่ะเฮ้อ ม้าไม่เป็นไร ม้าไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มันมีคนขับผ่านจริง แต่มันไม่ยอมขี่รถ มันขี่ม้า <laughs> มา แล้วม้าไม่เจ็บตีนเลยเหรอ โอ้ กูท้อเลย <laughs> มัน มึงไม่ขี่รถวันรถมัน มึงอยากเป็นคาวบอยอะไรวันนี้เนี่ย ถ้าขี่รถเนี่ยตะกี้ที่โอ้โหกลางตรงกลางแบบ จังหนับอะ ผมแบบอยากให้ คนที่ดูคลิปนี้อยู่แบบเห็นแววตาผมมากเลย คือแบบจ้องเข้ามาในตาผมอะ ข้างในแววตาผมมันว่างเปล่ามาก คือ มันไร้ซึ่งแบบ ในตามันไม่มีอะไรแล้วอะมันมีแต่ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นอะ โหแล้วอุตส่าห์แบบ แบบคำนวณถูกว่าเอ้ยมันต้องมีคนสักคนอะฟาร์มจากสคูลฟาร์มจากแถวๆเนี้ย แล้วต้องเข้าทางเนี้ย แล้วเราเดาถูกแต่ แต่เราเดาไม่ถูกว่า <laughs> มันขับอะไรมาแค่นั้นเอง โหแล้วมาไม่เป็นไรเลยด้วย เออยังไงก็ต้องโดนอะตรงเนี้ย รอเลยรอเลยเราเรารออยู่ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย สองเส้นของเรา มึงขี่อะไรมาก็ได้ ขอแยกขอร้อง อย่าขี่ม้ามาก็พอ เอ๊ะวงชิดขนาดนี้แล้วมัน มันยังอีกเหรอยังไม่มีใครขับมาอีกเหรอ เหมือนจะไม่มีแล้วแหละ วงบีบขนาดนี้แล้วยังไม่มีคนขับรถมา ก็คงจะไม่มีแล้วแหละ อ้าวมีใครอะ บอท โอเค วงบีบไปนู่น ผมถือว่าโอเคละสักเซสแล้วมันมีคนโดนละ แต่เสียดายไม่เห็นช็อตล้อระเบิดเสียดายจริงๆ เฮ้ย ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมเห็นว่าเอ้ยมันน่าสนใจเฮ้ยมันดู มันดูมีความเป็นไปได้ มันดูมีแบบว่า มันดูแบบว่า เออ เราก็สงสัยเหมือนกัน ผมจะเอาไปทำ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ